ถึงเมืองพลแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถึงตลาดเมืองพลกันแล้วนะคะ เป็นตลาดเช้าค่ะ มีของขายเยอะแยะเลยนะคะ มีพริกมีมะเขือเทศ
แค่แค่แปดห้า
วันนี้เรามาถึง ถึงตลาดเมืองพลแล้วนะคะ
ขายยังไงมาขายกว่านี้
ขออนุญาตลง YouTube ด้วยค่ะ
จ้าขายต้มงัวอยู่เมืองพ้นนี่ล่ะ
ขายต้มงัวอยู่เมืองพล
จ้าถุงละยี่สิบบาท
ถุงละยี่สิบบาทนะคะ
จ้า
เพื่อนๆถ้าผ่านมาก็มาอุดหนุนนะคะ
จะมา
มาจากกรุงเทพ อันเพื่อนแห่ง <laughs> นี่เป็นร้านขายขนมปังนะคะ สามกล่องห้าสิบบาทค่ะ
เลี้ยวเลี้ยวจ้า
ตรงนี้เป็นสี่แยกเมืองพลนะคะ ก็จะมีร้านขายหม่ำขายไส้กรอกขายอะไรเยอะแยะเลยนะคะ ตรงนี้คือสี่แยกเมืองพล ก็จะมีรถวิ่งไปวิ่งมา ถ้าอยู่ฝั่งทาง ซ้ายมือนะคะ อันนั้นคือทางที่จะไปหมู่บ้านเรานะคะ แล้ว ตรงทางนี้นะคะจะไปกรุงเทพนะคะ ก็จะมีรถยนต์วิ่งไปวิ่งมาเยอะแยะเลยนะคะ ข้างๆกันนี้คือก็จะมีขายหม่ำขาย ของก็ ของฝากนะคะไส้กรอก มีหมดทุกอย่างเลยนะคะ อีกทางหนึ่งก็จะไป โลตัสนะคะ จะไปตามเส้นทางนั้นนะคะ อีกโลตัส ก็จะมีโลตัสน้อยด้วยนะคะ ที่บ้านเราก็จะมีโลตัส เดี๋ยววันหลังเราจะพาไปเที่ยวกันนะคะ บรรยากาศเมืองพล เวลาเที่ยงเที่ยงนะคะ